มาครับคลิปนี้ สูตรลับจากล็อกซี่เม็ดส้ม เดี๋ยวดูช็อตนี้ครับ แหม เฮ้ยเทียวแตกเลย
You're the one.
เซตนี้นี่ทั้งอึดทั้งแรงเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กัน
Prepare to engage.
อ่ะพลังแฝงตามหน้าจอนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรูนเนี่ยก็ตามหน้าจอนี้เลยครับยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับผม
Love is music for your heart.
ตอนนี้เซต จับทีเดียวแตกนี่หลายคนอาจจะคิดเฮ้ยฟูเว่หรือเปล่าจะบางหรือเปล่าถ้าใครสังเกตไฮไลท์นะครับผมโดน ulti เฟนิกซ์เต็มๆเลยนะ โดนบอนนี่ด้วยนะครับแต่ว่าเลือดลดนิดเดียวเองแปลว่ามันก็ต้องอึดเอาเรื่องอ่าเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปแล้วกันเพราะว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันก็จะมีการออกของแก้เกมด้วยนะครับ
Love gives music its soul.
ในในช่องเราก็ มาสายแบบสอนเล่นก็เดี๋ยวสอนเล่นแล้วกัน <laughs> โอ้บอนนี่ล็อกแก๊กดึงอ้าว <laughs> เวลาบอนนี่ล็อกขานี่แก๊กดึงไม่ได้นะครับเออดึงไม่ไปนะครับ เกมนี้นี่ทีมเรามีลูอี้ด้วยนะครับอาจจะได้เห็น combo ดึงกับบอลอ่าแต่ว่าไม่รู้แผ่นนี้ยังได้อยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน เกมนี้นี่เราเจอกับมวย offlane นะครับเป็นตัวที่ใช้แก้ทางมุหลาได้นะ
You're the best.
โอ้แก๊กดึง อ่าแต่บอนนี่โลเฉย เฮ้ย
You have defeated an enemy.
โอ้ ในช่วงที่เปิดพลังแฝงมาเนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะเห็นนะว่าผมเปลี่ยนพลังแฝงแล้วนะครับ
My heart
ตอนนี้ใช้เป็นพลังแฝงขอนไม้แทนนะครับ
beats for you.
เพราะว่ามันทำให้ล็อกซี่มีเลือดเยอะขึ้นพอเลือดเยอะขึ้นเนี่ยพลังเวทก็เยอะขึ้นนะครับมันจะเหมาะกับ เซตนี้อ่ามันทำให้จับเทียวตายนะเพราะงั้นแต่พลังแฝงเปลี่ยนไม่ได้นะครับเพราะว่า แบบมันคำนวณ damage มาแล้วว่ามันเป๊ะจริงเออเป๊ะจริงมันจับแบบพวกตัว carry หรือ mage บางๆหมดชุดเดียวแตกเลย
I love your music, and
เป็นอย่างนี้พยายาม จะกดเอลโซนะแต่มาลึกไปหน่อย
I love you.
<laughs> ปิดเลยละกัน เล่นล็อกซี่อย่ากลัวไม่ให้จับนะครับตีวงไว้ตีวงไว้อ่าตีวงไว้ อย่ากลัวแบบไม่ให้จับนะครับอ้อมหลังได้ก็ ค่อยๆบรรจงจับเลย
An ally has been defeated.
ในล่างนี่อย่างเยอะเลยนะครับ พอเขาเล่นล่างเราก็เล่นบนนะ
What is
วันนี้อยู่กลางนะครับเหมือนจะขึ้นมานะ เกมนี้ต้องใช้ล่างนะครับ เราเจอกับปลาไหลป่า
The iron defense line has disappeared.
ตอนนี้เพื่อนเรียกมาแต่ว่าเราไม่มี ulti นะครับ
Destroyed a tower.
ทำอะไรไม่ได้ <laughs> เล่นล็อกซี่ต้องมี ulti จริงนะมี ulti ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับทำได้ครับทำเขากลัวเออเขากลัวหน่อยนึง เฮ้ยแล้วนี่เราเจอรูนมี skill ลูอี้เอาได้เนี่ยลูอี้น่ะ
Keep an eye on
อืม
Rui!
Love is music for your heart.
<laughs> ไม่มีคนเอาแฮะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
<laughs> ไม่มาเอาสักที
An ally has been defeated.
เออ วิโลนี่เขาก็พิมพ์ตั้งแต่ต้นเกมวะเนี่ย
Defeated an enemy.
<laughs> แปลกๆนะ หาตีหมดก็วิ่งหนีครับผม
Retreat!
อ่ะเดี๋ยวรอรีเลือดนิดนึงครับ
Attack the enemy tower!
ดูอีเกิดนะ
Our Slayer Lane Tower is under
โอ้ อยู่ดิวฉลามก็มาอยู่ตรงกลาง
Ally has been defeated.
<laughs> แล้วก็โดนแก๊กโดด แปลกๆนะ
Your tower has been destroyed.
โอ้โหเอลสูก็ตาย
Enemy double kill.
I love you.
ทีมเขาร้อนแรงจัดๆตอนนี้เรามี flicker นะครับ
Your team has destroyed a tower.
อันรั่วมา โอ้โห
Ultimate.
Blooming.
เอาจริงคู่กลางเรานี่ damage ไม่น่าจะเยอะนะครับเยอะเฉย
An enemy has been defeated.
<laughs> damage เยอะเฉย เหมือนกับว่าตอนนี้ skill ลูอี้น่าจะปรับให้แรงขึ้นอีกนะครับผมก็งงกันว่าเขาจะ buff ลูอี้ทำไม ตัวโคตรเก่งเลย ตอนนี้ สิบสามวิครับมี
Beware of the
ulti
eye on Abyssal Dragon.
ระหว่างนี้ก็เดินเล่น เดินเล่นหา rune หาอะไรไป
Love
Has not
เผื่อได้ rune เงินก็ดีได้ rune หินก็ดีครับโหแล้วมวย
Been defeated.
ulti เราไม่มีครับก็เคลียร์ creep ไปก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่มี ulti ทำอะไรไม่ได้ มา ulti มาแล้วครับ
All is full of love.
ตอนนี้เรามีล้างนะ เฮ้ย
You're the best.
กลับบ้านรีนิดนึงครับ และตรงนี้ก็เจอเหตุการณ์
Love is music for your heart.
แปลกๆ
Beware of the beware of the brush.
เป็นนิกกับแก๊กโผล่จริงๆอ่ะเราไม่ควรเห็นแก๊กเว้ยตรงนี้เนี่ย
Attack the enemy.
เพราะเขาอยู่ตรงพุ่มเอ่อตรงขอบพุ่มแดงเนี่ยมันไม่น่าจะเห็นไง
Enemy onslaught.
แก๊กกลายเป็นซวยเลย
An enemy has been defeated. Nice assist. Rally.
ตรงนี้นี่อยากได้บ่อนะ <laughs> จริงๆผมอยากได้บ่อนะตรงนี้ ถ้าได้บ่อปุ๊บกดกดบ้ากันมาทันเออทันอยู่
An ally has been defeated.
โอ้ปลาไหล ตรงนี้เรา เคลียร์คลิปล่างแล้วนะครับตอนรับกลาง
What is music?
โอ้โหเพียบ
An ally has been defeated.
ตอนเตียว flicker เลยครับ
Flicker is not ready. Our middle lane tower is under attack.
หืม โดนล็อก
Is not ready.
มวยด้านบนนะ
Your tower has been destroyed.
Enemy bloodbath.
เฮ้ยโอ้โหมวย
Your tower has been destroyed.
ซัดเอลสู่ล่วงเลย ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า ROV นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี ROV คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ ปลาไหลนี่ก็ซ่ายัง
My heart
อันนี้ที่ผมขึ้นอากูนี่มาก่อนเลยนะครับขึ้นชิ้นแรกเลยอากูนี่
beats for you.
ตอนนี้มีปัญหาคือ wave ไม่สูงครับ
Dragon and Slayer have evolved.
wave ไม่ค่อยดีเลย ตรงนี้ผมก็ไปกลางไม่ได้
Cannoneers have spawned.
ผมต้องรอเคลียร์ creep ล่าง
Keep an eye on Slayer.
I love your music.
An ally has been defeated.
โอ้ย
I love you.
ทีมเริ่มได้เล่นหน่อยนะ แต่ก็จังหวะเก็บตกก็ได้อยู่ครับผม
Bloodbath! Slayer has been defeated.
ฟิกจับตรงนี้ครับ แต่ว่า
An enemy has been defeated.
ไม่ได้ซื้อไฟเล็ก
Shut down.
<laughs> ไม่ซื้อไฟเล็ก เอาจริงผมว่าน่าจะเอาตายได้นะ ต่อให้มีไฟเล็กเนี่ย แต่เอ่อปลาไหลเขามีเนี่ยเขามีเขามีเกาะเออเขามีเกาะ
An enemy has been defeated.
มวยตอนนี้ได้มงกุฎละ เดี๋ยวเขาจะขึ้นอโพละ
Holy Dragon has been defeated.
Love gives music its soul.
พอเข้าสู่ช่วงเวลานี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเกมนี้น่าจะต้องแบก <laughs> ขอรู้สึกบอกเลยว่า
Let's go somewhere far, far away.
ต้องแบกเพราะงั้นก็เลย เอารองเท้าลดคดาวมาเล่นนะครับ จะได้ flicker ได้บ่อย ulti ได้บ่อย
Your team has destroyed a tower.
เซตเทียรอบไม่น่าพอ ครับ
The enemy Dark Slayer has been summoned.
รูปแบบไอเทมล็อกซี่นี่แล้วแต่เกมนะครับ
An enemy has been
ถ้า เกมไหนแบบ
Music for your
ดูแล้วทีมแปลกๆเราก็ต้องเปลี่ยนของมา
defeated. Enemy dominated.
โอ้โหแล้วมวยพุ่งสวนเฉย
Enemy double kill.
สวยแล้วผม
Enemy triple kill.
โอ้โห triple เลยเหรอเย็นครับเย็นครับ เฮ้ย เอาสุดเลยเหรอ โอ้โห
You have been defeated.
So many places.
Your tower has been destroyed.
มี warp เลยฮะ เอาเรื่องนะ มวยนี่เวอร์จัดร้อยแปดศูนย์เงินเจ็ดพันหนึ่งไปยืนแล้วอย่างงี้
Our base tower is under attack.
เฮ้ย โอ้ฉลามเกือบโดน
Your tower has been destroyed.
ไปครับเสีย บาลักล่าง เกมที่ค่อนข้างซีดนะครับ ค่อนข้างซีด บุกยากอยู่ นะเจอบอนนี่
Let's go somewhere far, far away.
บุกไม่ดีเจอมันล็อกขาทำอะไรไม่ได้อีกซอย
Enemy ultimate.
แกยิงเศร้าเลย
An ally has been defeated.
What is
Your tower has been destroyed.
ทีมมันก็ซ้ำมาสายครับตอนนี้
All is full of love.
ตอนนี้เริ่มเกิดเหตุการณ์ประมาณว่าเข้าไปตายทีละคนนะครับ ต้องพิมพ์บอกหน่อย ส่งจักรยานยนต์ไป เอ้ยไม่ใช่ใจเย็นไป อ่า
Your tower has been destroyed.
มี flicker นะครับ รอรอ รอ
I love your music, and I love you.
จับดีๆก็ได้ลุ้น แต่ว่าต้องโฟกัสนี้ด้วย ต้องโฟกัสบอนนี่ด้วย
You're the best.
จับไม่โดนบอนนี่นี่ซวย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมูลาดเอาให้ โอเคครับผม มาตอนนี้ผมได้ก่อไฟแล้ว ก่อไฟจะเป็น key item สำหรับในเกมที่ อ่าเราไม่สามารถพึ่งพาเพื่อนได้นะครับ เวลาเราเจอเกมแบบ ดูแล้วเพื่อนเล่นแปลกๆอะไรเงี้ย
Legendary.
เราก็จะขึ้นเป็นก่อไฟมานะครับ เพื่อที่จับเที่ยวตาย อันนี้นี่คือผมเผาไปทีนี้กับเลือดหายประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เนี่ยผมมีของแค่สองชิ้นเอง วันนี้ก่อไฟ
I need backup.
ตอนนี้ทีมเขาตายไปสามนะครับ เดี๋ยวผมรอตีนิดนึง
My heart beats for you.
แก๊กจะมาโซนยังทำอะไรไม่ได้หรอก แต่แก๊กดันมาไง <laughs> คือมาก็ทำอะไรไม่ได้ครับ มันไม่มีตัว damage ตามมาด้วย เขาตายสามพอดีอยู่กลางอ่ะ มาก็ตายฟรีครับนั่นแหละ คือโรมจะเดินเปิดก็ต่อเมื่อมีตัว damage ตามมาด้วยนะครับ อ่า ถ้าแบบไม่มีตัว damage ตามมาไม่ต้องไปเปิดนะครับ เปิดมาก็ตายฟรีถ้าหากอีกทีนึงเนี่ยเขาดู map นะ เขาดู map เห็นโรมเดินหลุดมาเนี่ยเขาฆ่าโรมเลยนะครับ
Has been summoned. Shut down.
ตรงนี้บิโลทำดีครับ เก็บ ไปสามให้
All is full of love.
ตรงนี้ไม่มีเลือดนะครับ แถมมานาก็จะหมดด้วย โอ้โห แล้วมวย
An ally has been defeated.
มีต่อยคลิปชิงไปโดนเดลโซนะ <laughs> เอาเรื่องจัด
Love is music for your heart.
มวยนี้เล่นดีจัด มูลาด มูลาดนี่จะโดนปลาไหลฆ่าด้วย มีเราโทษ เกมนี้นี่ผมทำเวฟเยอะมากนะครับ กลายเป็นว่าเงินสามไปเนี่ย <laughs> รวยเฉย
Love gives music its soul.
อ่ะตอนนี้รอเพื่อนเกิดนะครับก็หาตีหาอะไรไป มาตอนนี้ไอเทมสำคัญครับ อย่างซอลิงออร่ามาแล้วครับ ซอลิงได้เลือดแล้วก็ได้เจาะเกาะด้วยนะครับ ค่อนข้างเหมาะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มสงสัยในไอ เทมบีโลนะครับแกไม่ออกเจาะเกาะแฮะ
I love your music, and I love you.
แกไปขึ้นดาบฟ้าเคียวไกอา แปลกๆนะ อันนี้เขาถึงขอร้องให้เอาออกตัดเลือดเลยอะ
Enemy ultimate.
<laughs> คือมันตีเข้าเว้ยแต่ว่า damage below อ่ะ
An ally has been defeated.
ไม่พอเฉยๆ
You have defeated an enemy.
เออ damage ไม่พอเฉยๆเจาะกอไม่มีมันจะไปตีเข้าไหม <laughs> เนี่ยดูดูนี่ เห็นเห็นเลือดปลาไหลไหมครับ เลือดปลาไหลนี่เจอล็อกซี่ย่ำไปทีเนี่ยรอบครึ่งหลอดเลยนะครับ แล้วอยู่ดีก็เดินมานี่
Down.
<laughs> เรียบร้อย
You have defeated an enemy.
อันอันนี้อันนี้นี่ลงคิวให้ดูเลยนะครับ
Is under attack.
โอ้เล่นล่างมีแกรก มีมาเติม แก๊งหมดแล้วนะเอาฟินิกกัน
Ultimate.
นี่ถ้ามีโลไม่ตีนี่ก็แตกนะถ้าระดับ scale item ประมาณนี้เนี่ยแตกเลยนะครับ อ่าบิโลพูดถูกครับทำเลน เว็บเราไม่ค่อยดีครับเว็บไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ผมทำเว็บให้จนเงินเก้าพันแล้ว <laughs> สิบสี่ทีเงินเก้าพัน
What is
หลายๆคนไม่ค่อยชอบทำเลนนะครับแต่จริงเลนนี่เป็นแหล่ง
music?
แหล่งรายได้นะ
All is full of love.
ที่ต่อไปก็จะออกทอยนะครับมาเร่งลด cooldown ด้วยแล้วก็เสริมการป้องกันเวทด้วย แค่ครึ่งหลอดครับ
You gotcha.
หลอด
Been defeated.
โอ้
An enemy has been defeated.
เอาของงี้นี่กะเข้าแนวหลังเดียวนะ <laughs> บิโลเนี่ย อันตีมีครับไม่ต้องกลัวปลาไหล
Attack the enemy.
มาตอนนี้ทีมเขาตายไปสองครับเตรียมเอากอสเลเยอร์ครับ
Respawn. Infinite
โซนนะครับตรงนี้
has appeared. Prepare for the final battle.
I love your music.
มาอีกหน่อยไหม
I love you.
Onslaught.
<laughs> โคตรแรง อ่ะตอนนี้ก็ได้กอสเลเยอร์ไว้นะครับ เกมเริ่มชิลขึ้นแล้ว
On my way.
ตรงนี้ flicker มาแล้วด้วยนะครับ สบายแล้ว แค่ตรงนี้นะ
My heart
มีครบเลยนะครับมี flick มีล้างมี ulti มีหมดเลยนะครับ
beats for you.
An ally has been defeated.
โอ้โห แล้วมวย flick มาเอลสูแบบ ติดขาด มาก
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
แต่ก็ยังได้บนครับ
Your team has destroyed a tower.
What is music?
An ally has been defeated.
มวยนี่แบก จัดเลยนะ
An ally has been defeated.
ก็ยังดีครับได้หนึ่งบาแลกก็ก็ยังดีครับก็ยังดี คัดตัวสำคัญนะ คัด carry เนี่ย มวยล่อไปสิบสี่ kill แล้วนะครับ
Love is music for your heart.
ตึงจัด
All is full of love. All right.
จริงๆไฟตรงนี้เนี่ย ถ้ามวยไม่ตัดนะ น่าจะน่าจะสามทางแล้วเป็นอย่างน้อย เราสูตรว่านะ
Stepping through.
รอทีมครับ รอทีม รอทีม
Love gives music its soul.
มวยอยู่ล่าง ตอนนี้ได้คนละหนึ่งทางนะครับ อะไรอยู่ก็หวดป้อมเฉย เออ แล้วแก๊กอีกแล้วครับ <laughs> แก๊กดึงตอนโดนล็อกขาอีกแล้ว
Has been defeated.
เฮ้ย โอ้โห แรงจริง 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 อันนี้นี่แข็งเกิด แข็งเกิดเคียว ตามสูตร
Minions in Slayer Lane.
เฮ้ย สวย บอยครับผม
You.
Our base tower is under attack.
ตอนนี้แต่ละคนเริ่มโชว์ทีเด็ดแล้วนะครับ มวยอยู่ซ้ายนะ แกอยู่คนเดียวนะครับ
Nice assisting.
เดินหน่อย ไปตีเว็บกลางแล้วครับ
My heart.
เตรียมปิดบน
Our base is under attack.
เห็นแก๊กแล้วนะ แหม
Our Nexus is under attack.
ตรงนี้นี่ผมจับรอ ผมคิดว่ามวยมวยจะโดดเข้ามาทางผม เปิดไฟลอย
Beware of the brush.
แต่ก็เป็นมวยจนได้ครับ ทีมเขามันจะเกิดนะ มีแค่มวยที่ตายนะครับ กลับบ้านกัน ก็สเยอร์อีกยี่สิบวิครับ เตรียมโซนก่อน เตรียมโซนพื้นที่ไว้ก่อน
I love your music,
มวยล่อไปสิบห้าคิวแล้ว
and I love you.
เกมไหนเล่นเด่นมากๆแล้วแพ้ดีบอกเลยหัวร้อน <laughs> หัวร้อน เฮ้ยแล้วบอโอ้สูตรติ๊กตอกอะไรอย่างงี้ กลับบ้านมะอ้าว
An enemy has been defeated.
<laughs> แก ไม่กลับมาด้วย <laughs> ถ้าแผ่นที่เรานี่น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวนี้เออแผ่นนี้มันแบบจับมันค่อยๆแบบสลอยไอ้สโลลอยลอยมา เออมันก็เลยไม่ได้แล้ว ถ้าเป็นแต่ก่อนมันจับไงก็จับอยู่อยู่คามือเลย ตอนนี้ไม่ตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ ผมคิดว่าจะได้สูตรจับกลับบ้าน อ่ะตอนนี้ damage เราแรงนะครับ มุมดักก็เลยจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดนึงนะครับ เราก็จะดักลึกหน่อย อยู่ก็กิ้งมาเรียบร้อย แตกเลย โคตรแรง
Infinite Slayer has been defeated.
ได้ก๊อตด้วยครับ ทีมเขาตายไปสอง ปลาไหลนี่มีดาบฟ้ากับทอยเล่นเป็นของแท้งนะ รองเท้าเหล็กครบชุดเลย
On my way! On my way!
เกมนี้นี่เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าต้นเกมกลางเกมเล่นพลาด
An enemy has been defeated.
ได้ครับแต่ถ้า late game เล่นไม่พลาด ก็ชนะได้ครับนะ ทีมเราเล่นช่วง late ดีนะไม่ไม่ค่อยพลาดกันเลยนะครับ
Love gives music its soul.
มีช็อตโชนด้วย ไปครับฟิกพร้อมล้างพร้อมฟุบ ฟิกไม่ติดเฉย
An enemy has
<laughs> จบไม่เท่เลย
An ally has been defeated.
โอเคครับจบเกมครับเกมนี้ก็ไปเกมในโหมด ซี โอ วี นะครับแต้มพันห้ากว่าๆนะครับ เส้นนี้ดีนะเส้นนี้ดีนะเอ่อจับเพียวตายเลยนะครับมันทำให้ ไม่ต้องพึ่งทีมมากด้วย เหมาะกับสายโซโล่นะครับใครแบบชอบเล่นโรมเน้นไล่ฆ่าเหมือนสมัยก่อนตอนนี้ comeback กันนะ อ่ากลับมาแบบ เหมือนเดิมแล้วสมัยก่อนนี่จะเป็นเทนใช่ไหมเทน solo queue เดี๋ยวนี้ต้องเป็นล็อกซี่ solo queue เตียนจัด มวยนี่แบบกำมัดแล้วเนี่ยถ้าเป็นใน rank ก็ไม่เสียดาวนะแต่ว่าใน ซี วี แต้มลดอยู่ดี น่าเสียดาย อ่ะตอนนี้ช่องของเราเนี่ยก็เปิด Open Chat แล้วนะครับอันนี้ก็จะ เป็นกลุ่มเฉพาะคนที่ดูคลิปจบนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากใครดูคลิปจบแล้วสนใจเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat นะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ มีอะไรก็มาคุยกันเฮฮากันนะครับชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็พิมพ์ไปแชทได้เลยนะครับหรือว่าจะหาเพื่อนเล่นอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ แล้วก็ คิว อาร์ Code นี้นี่ไม่แนะนำให้แชร์นะครับคือผมอยากได้เฉพาะคนที่ดูคลิปจบจริงๆนะครับ อ่าเพราะงั้นก็สแกนคนต่อคนละกันนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!